เอาล่ะมาวันนี้เราก็อยู่ใน map ของ Blue Lock นั่นเองนะครับผมนะก็ใน map Blue Lock ตอนนี้มีการอัปเดตมาแล้วนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวของ New Rin นั่นเองนะครับผมนะบอกได้เลยว่าตอนนี้ New Rin นี่คือแบบใครที่เก็บในระดับตอนที่มันยังอยู่ Mythic อ่ะก็คือมันจะเลื่อนไปในระดับของ World Class แล้วนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็คือจะเป็น New Rin นั่นเองนะครับผมเออถูกเลื่อนไปเป็น World Class แล้วนั่นเองนะครับผมนะร้านเมดิซีนบริการขายไก่ตันไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rivals map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วย หากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย แล้วมันจะไม่ได้มีแค่เรื่องของตัวสไตล์นะ มันมีในเรื่องของโฟเหมือนกันนะครับผมในส่วนของโฟเหมือนจะเลื่อนไปด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะ เออชื่อนี้นั่นเองนะครับที่มันทำการเปลี่ยนชื่อจากโพดิกี้นั่นเองนะ แล้วก็มีการปรับเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเจ้าตัวของซาเอะนะครับ มันจะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มรีวิวอ่ะเดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องของโค้ดก่อน เหมือนตอนนี้โค้ดมีแจกมาประมาณสี่โค้ดนั่นเองนะ แล้วแต่ละโค้ดนี่แจก lucky โคตรเยอะนั่นเองนะครับผม โค้ดแรกก็คือโค้ดนี้เลยนั่นเองนะครับผม อุ้ยได้ยี่สิบ lucky spin เชี่ยโคตรเยอะ ในส่วนต่อไปนะโค้ดที่สองจะเป็นโค้ดนี้นั่นเองนะครับผม ก็คือถ้ากรอกเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้ lucky spin อีกห้านั่นเองนะครับผม combo กับโค้ดนี้เลยนะ โค้ดนี้ก็คือจะได้โฟเขาเรียกว่าอะไรนะ lucky four อีกห้านั่นเองนะครับผมเออส่วนโค้ดสุดท้ายนี่พลาดไม่ได้เลยนะทุกคนพอๆกับโค้ดแรกที่ผมให้ไปเลยนะ ถ้ากรอกไปแล้วเนี่ยดูนะ อุ้ยได้ lucky spin กับ lucky four อ่ะโคตรเยอะอ่ะรวมๆแล้วนี่มันแจกเกือบโอ้โหห้าสิบอ่ะบอกเลยว่าโคตรล่ำโคตรซ้ำอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูตอนเล่นสนามจริงกันดีกว่านะครับผมพอดีว่าเซิร์ฟวีช่วงนี้มัน ping หรืออะไรไม่รู้นะมันรีเหมือนจะรีวิวไม่ค่อยได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเล่นในสนามจริงเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเนลลินนั่นเองนะครับผมมาสำหรับเราแรกกูไม่ลองไม่ลอง test แล้วกูเล่นเลยแล้วกันเซิร์ฟแม่งยิง ping ping อยู่เซิร์ฟ private เนี่ยแล้วเพื่อนมาจังหวะนี้เราเลี้ยง อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วมาจัดคนนี้อุ้ยเป็น step ไหนนี่ step คนบ้านเดียวกันหรือเปล่าอืมโดนกูแย่งกับน้อง skill C แล้วก็ยิงอีกหนึ่งทีโคตรแรงครับเฮีย
เฮ้ย
โคตรแรงเลย skill C สามารถแย่งบอลได้แล้วก็ยิงได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วสำหรับ skill C นะบอกเลยว่าโคตรโหดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเมลมีแล็คคูอยู่บนหัวพี่จะไปไหนพี่เดี๋ยวส่งมาเพื่อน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 ทำไมเพื่อนอุ้ยสวยเฮียเราเลี้ยงอีโก้อีอยู่กับคุณแล้วอุ้ยเราโค้งมาโอ้โห
สวยนะเนี่ย จริงหรือเปล่า อืม
แล้วกูพุ่งไม่ให้อะนะ skill B เลยจังหวะนี้กูพุ่งมาแล้ว เบ่งโอ้โห skill B นี่คือเหมือนตอนลินระดับ mythic เหมือนเดิมเลยว่ะโคตรโหด skill V ก็แย่งบอลได้เหมือนกันนะผมแต่ skill V เหมือนจะโดน dribble ได้นั่นเองนะแต่ skill C แบบมันหลบ dribble ได้นั่นเองนะบอกเลยว่าโคตรโหดเลยว่ะเนลลินรอบเนี้ยแล้วตอนนี้กูมี ulti เดี๋ยวกูรีวิว ulti ด้วยเลยแล้วเพื่อนกูอีโกอิทเราเลี้ยงเล่นบอลคนเดียวพี่เอาบอลไปเล่นบ้านเลยไม่ได้พี่ฮัลโหลเรียบร้อยแล้วโดนเลยมึง
เอาบอลหยุดเอ้า
แม่งเอ้ยกูเอาเองปะหลอกเสร็จกูแล้วกูยิงไหมไม่ยิงหรอกกูจะกดนี่เลยโอ้โห cutscene โอ้โหแอนิเมชัน
เออ
แม่งเอออย่างแข็งแต่ก็เท่แหละเออ ไอเท่ก็ได้พี่โอ้โห
อุ้ย
อิโตชิลินแด่โดนกู แต่นี้ใช้ skill V ก่อนนะเฮ้ยจะบังเหรอแล้วก็ยิง
โอ้
เข้าปะวะเฮ้ยโอ้โหชนคาน กูแรงไปหน่อยน้อง
เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยพี่คนนี้เข้ามาพี่พี่พี่เอาบอลให้ผมพี่ พี่เอาบอลให้ผมพี่ แล้วพี่ยิงเลยเหรอพี่ อุ้ยเกือบหล่อแล้วมึงอีกนิดนึงตายแตกอืมใช้ skill B เลย แล้วมาว่ะแล้วจับหัวมานี่ไอ้น้อง <laughs> อันนี้แม่งเท่จัดแล้วยิงเลยปะปึ๊บโอ้โหแล้วลูกมันแรงแต่กูไม่เข้าพอระยะมันก็เหมือนแบบมันต้องครึ่งสนามป่ะถ้ายิงไกลก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะ เมื่อกี้ใช้ไปสอง skill ไม่เข้าสักลูกเลยว่ะแต่แม่งได้แต่ความเท่จริงๆว่ะต้องดูได้ชิคแม่งเลยอุ้ย โอ้โห นางอียังมีคนเล่นอยู่เนี่ยพี่คนนี้เขาเซียนนางอีเลยเนี่ยโคตรเท่ไอ้นี่คือโฟมันมันเท่จัดจริงฮึบเฮ้ย
ไปยิงไหม
เรียบร้อยเหนื่อยน้องเรียบร้อยโดนกูแย่ง แล้วกูไปเฮ้ยถ้ายิงระยะนี้มันจะเข้าว่าครูดูดิ skill B อะเล็งสูงๆดิประมาณนี้ปะฮึบ เฮ้ยเข้าได้นะทุกคน ลินมีการปรับ skill B ให้มันแบบยิงได้อิสระมากขึ้นอะ
Yes, sir.
ปกติมันแบบมันจะโดนล็อกระยะยิงปะ เออแต่นี้แบบสามารถปรับให้มันสูงขึ้นได้ว่ะ เชี่ยโคตรเท่อะน้อง บอกแล้วนะ patch นี้แม่งเอาจริง NEL Rin มันโหดนะแต่แบบแอนิเมชันอะไรต่างๆแม่งยังกึ่มอะผมพูดเลยรูปแบบการเล่นแม่งก็รู้สึกงงๆหลังๆมันใน Blue Lock ผมมองแล้วแม่งโคตรแปลกเลยว่ะฮึบ แต่ยีกูยิงได้
มีใครทำใครทำพี่ชายผมวะใครทำพี่ชายผมนี่ไง
อืม ไม่มีครับน้องกูยิงระยะครึ่งสนามเลย <laughs> แม่งเดี๋ยวนี้ patch แม่งแต่ละอย่างนี่กูงงงงงงเลยว่ะจริง ตัวแม่งบ้ามากเฮ้ยแล้วพี่คนนี้เขาเลี้ยงเก่งด้วยดิเฮ้ยพี่ชายเอาบอลไปเล่นบ้านเลยไหมพี่เฮ้ยเล่นลินเหมือนกันเหรอเอาแล้วประตูเล่นลิน โชว์มาหน่อยดิ อุ้ย อุ้ยอาจารย์นี่กูยิงชิวดิน้องเฮ้ยมีคนเข้าแต่ อ้าวอ้าว
เออ เงินเงินเงิน
อยู่ก็เดินตกกูงงเลยโอ้โหแล้วมันมาแล้วว่ะ
โอ้โห
แม่งเอ้ย นางงีกูไม่ต้องไปขายเบอร์เกอร์แล้วเชื่อกู อาชีพใหม่น้องอาชีพเตะบอลกลางอากาศมาแล้วว่ะ นี่ไง โหแล้วพี่
ชิวเลยเนี่ย
รับชิวใช่ไหมน้องบอกพี่ที
เออผมผมเห็นเส้นแล้วเนี่ยเส้นมันจะมาเนี่ย
เฮ้ยเวอร์ไปเฮียเวอร์ไปเฮีย อุ้ยยังยังเกือบน้องเกือบ
ยังยัง
เฮ้ยแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิง โอ้ยโอ้โหเบาเบาลูกมันเบาอยู่ ลูกมันมีการเบาอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วพุ่งโอ้โห เอฟเฟกต์มึงอลังนะ แต่อุ้ยแล้วลูกบอลมาเพื่อนแล้วเพื่อนกูมาจังหวะนี้ เนลอิซางิโอ้โห ย ลูกส่งได้สวยจัดไอ้นางแต่เขาไปไหนนี่เฮ้ยเขาเปิดเหรอโอ้โหแล้วกูโดนแล้วเขายิงโอ้โหแล้วบอลไปไหนโอ้โห
โอ้โหลูกเลย
ลูกบอลมันหลักการลูกบอลมันคืออะไรวะ กูงงวะ ปึ๊บกูพุ่งอืมเออกูยิงระยะนี้ดิรออะไรอ่ะ
ผมกำลังจะเปิดเปิดโปรแล้วส่งให้พี่ไง
อืม แล้วกูก็เข้าจบ
โอ้โห
กูจะไปแย่งบอลมึงแน่มึงอย่าลอยนะมึงอย่าลอยนะฮึบอืมบอกแล้วมึงอย่าลอยนะ
ยิ่งกว่าไข่เป็ด
โอ้ยกูโดนแย่งบอลกูโดนแย่งบอลฮึบ อุ้ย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 มัวไงมัวบ้านงานน้องมัวบ้านงานแล้วเนวเนวเนวอิสงีกูไปไปแล้วจังหวะนี้ยังไงแล้วยิงเลยเหรอเฮ้ยป้าไปเฮียอุ้ยมีคนเข้ามาพอดี
สวย ไปเลยไปเลย โอ้โห โปรเนี่ย
เกือบเจ๊งน้องเกือบจริง เกือบเราจะกลับมาได้แต่พี่คนนี้เขาไม่ได้ประตูแล้วเหรออุ้ยแล้วเขายิงเลยเหรออุ้ย อุ้ยลูกบอลไกลจัดลูกบอลไกลจัดเอาดีเอาดี
โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
เอ้ยแปลงแปลงร่างเหรออุ้ย
โอ้โห อ้าว
อ้าว อ้าว
เอาเด็กวัดเอ้า
อ้าวกูงงเหมือนกันน้องชิบหายละอุ้ยโอเคสวยน้อง
เออ
<laughs> What the fuck ไอ้ดีไอ้ดีจะแปลงร่างกันนะผมจะแปลงร่างเป็นหมาป้าเดียวดายอุ้ยแล้วยิงระยะนี้เลยเหรอเอาดี
ให้มันรู้ป่ะ
มันระยะนี้มึงอีโก้เกินไปนะเอาตั้งแต่แบบบ้านเราไปบ้านเขาเลยมั้ยนี่เฮ้ย โอ้ย ฮึบ อืมโอ้โหวินโดว์กูชัตดาวน์เลยเฮีย เฮ้ยโอ้ยระวังดอนมงระวังดอนมงอ่ารับดิชิวเลยโอ้โหบอลบอลมันไปนู่นนะเฮียบอลอืมเรียบร้อยโดนกูแย่งแล้วกูยิงตั้งแต่ระยะนี้ อ้าวจบแล้วโอ้โหกูกำลังจะลองจริงเลยแม่ง
เอ้ย โอ้
โอเคผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมได้สลับแบบของ Blue Lock นั่นเองนะครับก็หากใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้กันด้วยนั่นเองนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กับทางช่อง FaZleNight นั่นเองนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมส่วนในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันผมไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย